มันม้วนแล้วมันไม่ได้สักทีทำไมม้วนแล้วมันเต่อทำไมม้วนแล้วมันแบบมันไม่โค้งสวยเหมือนที่คนอื่นเขาทำกันเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ฮัลโหล
Tamm Jai Channel ที่ทำทุกอย่างตามใจอยู่กันนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้จะมาแต่งผมให้ดูนะคะ ว่าน้องหน้าม้าที่นัทเคยตัดไปเนี่ยมันจัดทรงยังไงนะง่ายมากๆเลยนะคะก็ไปดูกันได้เลยค่ะ มาก่อนอื่นนะคะก็จะใช้แปรงหวีผมนะคะในการจิ้มหน้าม้าออกมานะทุกคนก็จะแบบขยี้ขยี้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จึ้งก็จะรู้ว่าอันไหนคือหน้าม้าที่เราต้องจัดนะ น้องโลม้วนผมนะคะอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ส่วนใหญ่ก็จะใช้ อันใหญ่นะ ก็จะจับมาอย่างนี้ จึ้ง แล้วก็จะเหลือข้างๆไว้นิดนึงนะ มันจะได้ไม่แบบหน้าบานจนเกินไปนะคะอืมแล้วก็จะเอาน้องอันเนี้ยจิ้มเข้าไปเลยข้างบน นี่นะคะ คือนั้นจะม้วนสอง step นะทุกคนก็คือม้วน step แรกเนี่ยให้มันแบบยก แล้วก็ขยี้ขยี้ให้ผมมันเข้าเข้าไปในโรนิดนึงนะอ่ะทีนี้ ก็รอนะคะถ้าไม่รอก็คือเอาไดร์เป่าผมเป่าได้นะ ผมนะก็คือเป่าให้มันเข้าไปในรูเป่าตรงกลางหรือถ้าเกิดว่ากลัวว่าเออไอ้ผมเนี่ยมันจะกระเดิดออกมาใช่ไหมเราก็ใช้น้องแผ่นเล็กนะคะ ไอ้ที่ ที่เก็บผมแบบนี้แหละเออก็แปะเขาไว้นะทุกคน เอาออก จึ้งนี่ มันก็จะโค้งแบบเลเวลสุดขนาดนี้เลยนะคะโค้งแบบนี้แล้วนะคะแล้วก็จะ ม้วนอีกอันหนึ่งนะก็คือจะเลื่อนมาที่ตรงปลายนะ ก็เมื่อกี้นะม้วนไว้ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ก็ม้วนลงกระเถิบลงมาตรงกลางๆล่างๆแล้วนะคะก็พยายามลองม้วนๆทีแรกอะระหว่างรอนะก็เมาไปด้วยก็คือที่มาทำอันนี้เพราะว่าทีแรกอะนั้นมีปัญหามากกับการใช้โลม้วนผมนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะต้องม้วนตรงไหนม้วนเลเวลไหนถูกไหมเพราะเมื่อก่อนเนี้ยนะ แบบเคยใช้โลใช่ไหมแล้วก็แบบพอติดเข้าไปสูงติดหน้าผากแม่งก็ไม่สวยคือแบบมันก็กระเดิดขึ้นมาเราก็ไม่รู้จะทำยังไงไงแล้วพอแบบจะม้วนข้างล่างเดี๋ยวมันก็จะหลุดเราก็กะระยะไม่ถูกใช่ไหมเออกะไปกะมาจนแบบลองไปลองมาจนมาเจอวิธีนี้นะคะก็รู้สึกว่าเออมันดีอาจจะมีคนมีปัญหาเหมือนเราก็เลยเอามาแชร์นะคะเป็นมาน่าจะถึงแก่กาลเวลานะคะ ก็พอรอสักพักนึงหรือว่าแบบทำอะไรเสร็จแล้วจะลงจากรถไปห้างไปทำงานไปอะไรก็เอาออกนะคะก็คือก็รูดมันออกจูด อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะม้วนแบบเครื่องหนีบผมนะคะ ก็คือเหมือนเดิมนะ นะก็จะหวีผมหน้าม้าลงมาอย่างนี้ใช่ไหม จึง <laughs> อันนี้มันม้วนเมื่อกี้นะ มันก็จะไม่แหกเท่าไหร่ละ แล้วก็จะใช้แปรงซี่นะคะ ทุกอันใช้แปรงซี่เหมือนกัน ก็คือจะหนีบผมหน้าม้ามา จึกจิ้มเข้าไปตรงกลางแบบนี้ใช่ไหม จิ้มเข้าไปตรงกลางแบบนี้ แล้วก็หนีบมาประมาณประมาณนี้นะคะ แล้วมันก็จะเหลือน้องปลอยข้างๆ น้อยปลอยข้างๆ ก็จะเก็บเข้าไปข้างๆนะคะ ก็จะเอาแค่นี้ สำหรับเครื่องหนีบผมนะคะ แล้วก็จะใช้วิธี หนีบตรงกลางนะคะ อ่ะ หนีบตรงกลางๆใช่ไหม แล้วก็ ค่อยๆบิดข้อมือออก เอ้ย ข้อมือเข้าน้อยๆนะคะ ไม่ต้องบิดเยอะ เพราะถ้าบิดเยอะเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบทรงเกาหลีที่แบบโค้งๆเยอะๆนะคะ แล้วจะบิดให้ดูอีกที แต่ว่าเริ่มจากตรงกลางๆนะ ก็คือหนีบจากตรงกลางเหมือนกัน อ่ะ หนีบจากตรงกลางนะคะ เห็นไหมเอ่ย จึ้งหนีบตรงนี้นะ แล้วก็ ลูดแบบนี้ โอเคไหม เนี่ย มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จะตรงๆขึ้นมานิดนึงนะ ถ้าอยากจะให้มันโค้งมากๆก็หักข้อมือเยอะๆได้นะคะ สมมติ เนี่ย เนี่ย ถ้าอยากจะให้มันโค้งมากหักข้อมือเยอะมันก็จะโค้งนะคะ เห็นไหม อืม ประมาณนี้ แล้วก็ที่เหลือก็ <laughs> จัดทรงตามสบายนะคะ หนีบที่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้มันโค้งมาก ก็บิดข้อมือมากนะคะ บิดแบบประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มันโค้งน้อยก็เลื่อนออกเยอะๆ แล้วก็บิดแค่ตรงช่วงปลายนะคะเอาวันนี้ก็มาเซตผมหน้าม้าให้ดูแล้วนะคะ ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่านั้นไม่พูดไม่อธิบายอะไรเนี่ย มันก็จะสั้นมากๆนะทุกคน แต่ว่าคลิปเนี้ยมันก็อาจจะยาวนิดนึงนะ เพราะว่าอธิบายเผื่อใครที่แบบมีปัญหาเหมือนนะที่แบบว่า เอ้ยทำไมมันมันม้วนแล้วมันไม่ได้สักที ทำไมม้วนแล้วมันเต๋อ ทำไมม้วนแล้วมันแบบ มันไม่โค้งสวยเหมือนที่คนอื่นเขาทำกันเลยอย่างเงี้ย โอเคนะ แล้วก็มาพยายามอธิบายให้เยอะๆนะคะ จะได้ทำกันตามได้นะ ทุกคนก็พยายามเข้าใจแล้วหน่อยนะคะ มันอาจจะยาวนิดนึงนะ โอเค วันนี้ก็หมดแล้วไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย